เฮ้ย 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 แม่เห็นนี่ดอกเจ้า นี่ อยู่ข้างล่างนี่ นั่น นี่ดอก เฮ้ย ดอก กี่ดอก เฮ้ย บ่ไกล บ่ไกล เฮ้ย นี่ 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 นี่ก่อน นี่ ส่วนนั่น อีกสองดอก มา โอ้ย เนาะ พอกำปั้นทั้งเตอะ ขนาดเต้ากั๋นเลยอะ อือหือ ดอกนะ บนนี่ โอ้ย มีดอกอยู่ข้างในเจ้า ดอกนึ่ง ระโงกเหลือง พาย นี่ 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 อีกไข่นะ ก่ำลังออกอยู่นี่ นี่ เหลืองอยู่นี่เจ้า พาย นี่ถุงเท้าบ่ได้แล้วเจ้า สวัสดีเจ้า พบกับแพงในป่าเช่นเคยเจ้าเนาะ พาหาเห็ดเจ้า ในวันนี้กลับมาดอยเก่าตะวานะเจ้าเนาะ วันนี้มากับบ่าวไทบ้านนะเจ้า อยู่ข้างหน้าปู้นนะเจ้า นี่ ไป ลุ้นด้วยกั๋นนะเจ้าว่าวันนี้เราหมานหรือเปล่านะเจ้าเนอะ นี่ก่ำลังอยู่ทางขึ้นเจ้า นี่ นั่น เจอแล้ว เจอแล้วเจ้า ระโงกขาวเจ้า สองดอก บนนี้ ถุงเท้าบ่ได้นะเจ้า เมาเนอะ โอเคกั๋นเจ้า โอ้ ดอกนึง ดอกนี้บานเจ้า ปล่อยเชื้อเด้อ อันนี้ดอกบานเจ้า โอ้ย เห็ดยังเปื้อน แต่ว่าลงดอยฝนตกยังแฮง แต่ถือว่าดอกแข็งดอกหนานะเจ้าเนี่ย ดอกน้อยๆ หั้นดอกเจ้า ดอกน้อยๆ ขาน้อยๆ เจ้า นั่น เจอแล้ว เจอแล้วเจ้า ไข่ โอ้ย มีดอกอยู่ข้างในเจ้า ดอกนึ่ง ระโงกเหลือง พาย นี่ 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 อีกไข่นะ ก่ำลังออกอยู่นี่ นี่ เหลืองอยู่นี่เจ้า พาย นี่ถุงเท้าบ่ได้แล้วเจ้า อ่ะ เอาไปก่อนเนาะ นี่ โซ่ไข่ นี่ก็ไข่ระโงกเหลืองนะเจ้า แต่ไข่ใหญ่มาก เหลืองนะเจ้า อ่อนตรงดอกมันใหญ่ดีเจ้า สองไข่ บ่ไกลกัน ระโงกขาวเจ้า ดอกนึง อันนี้ดอกเจ้า ละโงกขาวเจ้า โอ้ย ดอกตะมุตะมิมากเลยอะ ดอกก่ำลังน่าฮักเลยเจ้า เห็ดหน้าแลเจ้า ดอกนึง แต่อันนี้ดอกหนาดอกใหญ่ดีนะเจ้า แต่ว่าลงดอยไปฝนตกแฮงๆ เจ้า ตกอย่างหนักเลย อ่ะ มาลุ้นกั๋น ส่วนบ่าวไทบ้านนะเจ้า หาอยู่ตางสันข้างล่างน่ะ แถวก็ตี๋นดอยเด้อเจ้า แพงขึ้นมาหาข้างบนเจ้า บรรยากาศก็ถือว่าดีนะเจ้าเนาะ บ่ฮ้อนเจ้าวันนี้ โอ้ย พี่น้อง ป๊าด เห็นอะไรยังเป๋นก้อนขาวๆ เจ้า ป๊าด เนาะ ปากำปั้นแพงเต๊อะ ขนาดเต้ากั๋นเลยอะ อื้อหือ ดอกนะ ไข่ใหญ่มาก ใหญ่เหลือไข่ห่านนะเจ้านี่ โอ้ เหลืองเจ้า สองดอก โอ้ย ให้ดูเห็ดดอกนี้เจ้า ยังเปื้อนเลยเจ้า อีกไข่นึ่งเจ้า โอ้ย พี่น้องเอ้ย ไข่นะแม่ ใหญ่เลยเจ้า นั่น นั่น เห็ดหน้าแลเจ้า มันก็มีหลายๆ ก็ได้นะเจ้านะ เห็ดเนี่ย กิ๋นลำอยู่นะเจ้า เห็ดแบบห่างๆ เลยนะเจ้า เดินไปไก๋อยู่นะเจ้า กว่าจะเจอดอกนึ่ง นั่น อีกดอกนึ่ง ละโงกขาวเจ้า อันนี้เป๋นละโงกสีส้มเจ้า ไข่นึ่งเจ้า เห็ดหน้าแลเจ้า ดอกนึ่ง ดอกนี้ก่ำลังงาม เนี่ย ขนาดนี้แหละ ขนาดน่ะสวย โอ้ย เห็ดยังเปื้อน ดอกนี้ดีน้อยเจ้า ก่ำลังจี๋ เฮ้ย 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 แม่เห็นนี่ดอกเจ้า นี่ อยู่ข้างล่างนี่ นั่น นี่ดอก เฮ้ย ดอก กี่ดอก เฮ้ย บ่ไกล บ่ไกล เฮ้ย นี่ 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 นี่ก่อน นี่ ส่วน นั่น อีกสองดอก มา โอ้ย ส่วนดอกนี่ ก่ำลังออกจากไข่เจ้า นี่ อีกดอกนึ่งเจ้า ถุงเท้าบ่ได้ละ ดอกนี้นะ เฮ้ย เฮ้ย พี่น้อง ยังบ่หมด เฮ้ย เกือบไปแล้ว นี่ ข้างในนี่เจ้า โอ้ หมู่นี่หมู่เดียวกั๋น เกือบไปแล้วดิ นั่น อยู่ข้างบนนะเจ้า อีกดอกนึ่ง ดอกตะมุตะมิมากเลยเจ้า อยู่ข้างในเนี่ย นั่นแหละ โอ้ โดนฝนเนาะ เปื่อย ตรงนี้ก็เปื่อย แต่มี เฮ้ย เฮ้ย แพงเห็นขาวๆ เจ้า ใจ๋ก่อละ พี่น้องเห็นเหมือนแพงก่อ นั่น แท้ๆ นี่ ดอกนึ่ง ดอกนี้ งามเลย เดี๋ยว นี่เห็ดนางปลาดุกนะเจ้า อีกดอกนึ่ง ใก้ๆ กั๋นเจ้า นี่เห็ดถอบเจ้า นี่คือดอกแก่แล้วนะ ถ้ามันแก่จะแตกประมาณนี้ นี่อีก ป่อยนะเจ้า คิดว่านี่แก่เกินละ เห็ดหน้าแลเจ้า นี่ ดอกนี้แข็ง โอ้ย ดอกนี้โดนเหยียบ นี่ ก่ำลังจี๋ อีกดอกนึ่ง หน้าแลเจ้า สองดอก นี่ ไข่เจ้า ไข่เห็ดระโงก ดอกน้อยๆ ดอกใหญ่เด้ โอ้ ดอกนี้เฒ่า ปล่อยเชื้อ คิดว่าดอกนี้ได้ เออ เนี่ยกำลังสวย ดอกเจ้า เนี่ย เป๋นเห็ดหน้าแร่นะเจ้า แพงว่าเห็ดหน้าแร่ผู้นี่กิ๋นลำนะเจ้าเนี่ย ดอกเดียวจะสองนะเจ้าเนี่ย จี๋เลย ออกต๋ามก้อนหินอี้นะบ่หื้อ แกงเหมาะเหมาะ แกงก็ลำนึ่งก็เหมาะ เป๋นเห็ดถ่านเจ้า ถ่านน้อย เห็ดหน้าแร่เจ้า โอ้ย นี่เจ้า ปู๊นนั่นนะเจ้า ปู๊น อีกดอกนึ่ง หน้าแร่ดอกนี้ ดอกหนาๆ นี่เจ้า อีกดอกนึ่ง นี่ ก้อน ตรงนี้หลายดอกเลยเจ้า ดอกนึ่ง นั่นแหละเจ้า ดอกนึ่ง อุ้ย ดอกนี้งาม สวัสดีค่ะ กลับแล้วเจ้า นี่ บ่าวไทบ้านอยู่ข้างหน้านี่เจ้า เป๋นจะใด พอได้ก่อล่ะ เห็นในตะกร้าก็เหมือนจะพอได้อยู่นะเจ้า ตอนนี้ลงดอยละ ดอยนี่น่าจะบ่ค่อยหมานนะเจ้า แต่ก็พอได้อยู่ได้กิ๋นอยู่นะเจ้า นี่ของแพง เนี่ย ประมาณนี้นะ อ่ะ ไป แต่ว่าลงดอยเจ้า วิวดีดีนะเจ้า บรรยากาศ เนี่ย เก็บไปด้วย ขาลงก็ได้เห็ดอยู่นะเจ้า เห็ดหน้าแร่นะเจ้าน่ะ เฮ้ย เฮ้ย เพิ่งเห็นระโงกเหลืองเจ้า ดอกยังข้างล่างนะ ดอกใหญ่ใหญ่ อย่าไปกลิ้งตกดอยเนอะ ดอยกระจิ้ง เอาละเจ้าเนาะ นี่แพงก็เดินลงมาข้างล่างแล้วเจ้าเนาะ ใกล้จะถึงทางออกแล้วเจ้า ก่อนมาบ้านเจ้า เดี๋ยวเรามาสรุปผลงานการหาเฮาวันนี้ก่อนนะเจ้า นี่ ผลงานของแพงนะเจ้า ดูแพงก่อนนะเจ้า แพงหาอยู่ข้างนอกนะเจ้าเนาะ ก็เห็ดระโงกกับเห็ดดินนะเจ้าเนาะ ส่วนมากก็จะเป็นเห็ดหน้าแล้ เห็ดหน้าม้อยบ้านเฮานะเจ้าเนาะ เห็ดระโงกก็พอได้อยู่นะเจ้าเนาะ นี่ บ่าวไทบ้านเจ้า นี่ หาข้างในนะเจ้า นี่ก็พอๆ กันนะ แพงว่านะ
พอได้แกง
บ่ได้ต่างกันแต่ใดนะเจ้า
ส่ำนี้แหละครับผม เห็ดมื้อนี้
เห็ดก็เริ่มหายากแล้วนะเจ้าเนาะ สำหรับป่าของแม่ฮ่องสอนนะเจ้าเนาะ เห็ดเริ่มวาย แต่ก็พอให้ได้เก็บได้เล็มอยู่นะเจ้า แต่คิดว่าจะเป็นเห็ดอันนี้ขึ้นนะเจ้า แต่ก็บ่หลายเนาะ บ่หลายเหมือนทุกครั้งที่เคยเก็บนะเจ้า
ออกน้อยเดียว
ออกน้อยเดียวนะ เอาละเจ้าเนาะ ได้สำหรับคลิปนี้นะเจ้า แพงก็ขอฝากคลิปเพียงแต่อี้เจ้าเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะเจ้าเนาะ ขอบคุณที่รับชมแพงจนถึงท้ายคลิปนะเจ้านะ คลิปนี้นะเจ้า ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ ได้หลายเติบเนาะ
กลับบ้านแล้วเจ้าเนาะ
รวมกันนี่ก็ อู้ บ่ธรรมดานะ
มันผูกไปทางใดยังบ่ฮู้เจ้าเนาะ